โอ้ข่อยวินอีหลีเฮ็ดจังได
มันจะวินแล้วเอ้ยวินจะเป็นนัวเนาะ ลูกค้านี่ก็ตั้งเป้าเป็น ถ้าใส่เป็นนัวหลายก็ว่าวินนั่นวินนี่ถ้าใส่น้อยก็ว่าขี้ที่ลูกค้านี่ป้าเป็นเลยเนี่ย
อันนี้คือการแบบรับลูกค้าค่ะทุกคนจ๋าอย่าแตกตื่นเด้อ
นี่เห็นป่ะกินเห็นเลยเฮ้ยเห็นเลยเฮ้ยเห็นเลยเฮ้ย
ข่อยบ่ซิกกับร้านนี้เด้อ ผมข่อยสิโลนบ่
เลยกินงัวบอ
กินนัวแต่บ่เอาผมโลน
บอเราเคยโลนตำนักเดินทางหนึ่ง
เอาเลือกให้พ่อ
แม่
ไม่ได้สั่งแม่ค้าสั่งให้พ่อ
พอดีเพชรพอดีกินซะเนาะ
ซ้ำแม่ค้าแหละนะเพจบอ
อุ้ยตายเลยได้เลย
เฮ้ย
มารอค่ะ
มาไวไปไวเอ้ย
ขายดีปะนี่ขยายร้านได้เลย
เกิดกล่องนะเอ้ยกินอยากไปกล่องไปโลดพันบ้านแต่เครียดโลดเพราะไหนจะไม่ได้ลูกค้าตั้งแต่ยา
ต้องไปเคลียร์อะไรไปมา
ก็ซื้อเหล็กมาถือก็
ลูกกินได้อะ อะไรโอ้ขนมอย่าง น้ำเปล่าเอง ไม่เอาให้มันก็ไม่แก่ไม่ได้ซื้อเลย
ใช่พูดอะ กลัวแล้วไปกลับมา คนที่อยากมาร้านนี้เพราะว่าอยากมาดูแม่ค้า
ค่ะวันพีไอพีไอนะคะแป๊บหนึ่งรายเงินก่อนตอนนี้สองพัน
คือมาร้านนี้แต่ใจเย็นๆนะคะ สู้กับแม่ค้าบ่ไหวนะจ๊ะเพียงจะได้แม่ค้ากัสนะ
ลองชิมเบิงครับทุกคนตำแม่บักเบนนะครับนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาวลองชิมเบิง
ก่อน
รืด
ค่ะ
ตำบักหุ่งแล้วแซ่บก็ล่ะ
แสดงว่ามักนัว
เออนัวดีอุ้ยผมขอโลนมือ หยอกได้หยอก
ปาดข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมา
ป้า กินจะคนอีกจะสิเบิร์ด
พี่เอ้ยกินบะเบิดอะไรยามือ
บอก
เป็นยังไงครับเสด็จเมื่อ
อยู่นี่ล่ะ
แม่แค่กินบะเบิดอะไรมือหนึ่ง
คอยถามแน่
มันคือปูหรือมา
มันมีสองตัวในตัวมันแลนได้มันแลนไวอีกมาแม่
เอ้า
ตัวใดเร็วแลนเร็วสูนี่จะเอามาตำนี่
เพราะตัวนี้เราจะตัวละเนี้ยละครึ่งเนี้ยละครึ่งมาให้
เอาบอก
แม่ที่เรียนไวที่สุดเลย
บอก
คัดสั่งตัวนี้ไม่นักเดินทางเจ้ากินตับพวกเขาแล้วบอกไปเลยว่าเจ้าโบได้วันเก่าจะได้เรียนอย่างเดียวอันนี้ก็นักเดินทางกูมา
คอย คอยว่าได้นะคอยขี่รถคอยขี่รถมา
ต้องได้เรียนเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะได้เรียนตอนนี้
ไปยังคอยตรงแรกเขาต้องเข้าเข้าห้องน้ำบอก
บอกแก
บอกมันแสบเขาแรกเข้าห้องน้ำ
มากลับเมืองไทยแล้ว มีอากาศวินหัวหมอเกาบาบรู้เรื่องกลับมาคืนเป็น เป็นหัวกระตกตรงนี้มาเติมอยู่ห้าเรายัง
บอกอ๋ออาการขาเคียงร้านกินตำบักหุ่งนี่บอก
เกิดสองอาทิตย์วินหัวหมอเกาบาบรู้เรื่องเบอร์เบอร์ต้องกลับมาเติมเป็นหัวเป็นหัวตกแหง
อ๋อแป้งนวดตกโอเค ถ้าผมคอยรูดล่ะผมคอยรูดลายนี่เกียวบอเกียว
บอกเกียวบอกเกียวนี่เกี่ยวกับตัวเอง อันนี้แมนเก่งหน่อไม้
เออ
กระดูกหมูหน่อยๆใส่เป็นหัวหลายๆแซ่บ
อ๋อ
เพราะว่ากระดูกหมูมันแพงเลยใส่เป็นหัวแทน
เอ้ยซึ่งอย่าง
แม่บักเบน
บ่นี่บอกแม่บักเบน
จะจะเป็นงานจะจังเห็นจะสี
ผมมันผม
อ๋อผมผมมันยาวอ๋อผมมันยาวเนาะโอ้จะต่อผมร้านไหนคืองามค่ะ
โอ้ยบอกหมดอะผมแพ้ปั๊บมันลงไปเลยที่ว่าจะ
ว่าผมแพ้บ่
อากินข้าวนี่ก่อน กินบะเบิดอะไรยามือสองคนจะเนี่ย
ปอน
ก็คือสิบได้เมื่อดอกกระติบไงโพด
พี่ตรงร้านแกไม่ได้ขายข้าว แล้วแกไปหามาให้ แล้วเอามาแบบเยอะมาก
พี่จะได้กินเบิร์ดเอาเผาคนละปัน บ่เบิร์ดแล้วบ่ให้เมื่อเด้สิได้นั่งอยู่ร้านเหล้าได้ไหม
สี่ห้าต่อ
นี่ แล้วดูเป็นไหมคะ
สี่ห้าสองแสน
ไปยังไง
สองแสนแปดสิบสามถนนเลยเมืองโคราชน้องสี่ห้าร้อย
พ่อ คุณหนักปลาหลาแล้วมันนัว
ลบไปสิมีอาการพวกนวดตกก่อน
อ๋อคุณสิผงนวดตกอยู่หรอกอุ้ยมันคือวินวินนะฮะ
กี่เอื้อยบ่บนไหนจะมือเด้อ
บ่ข่อยวินแห้งโอ้ข่อยวินอีหลีเฮ็ดจังได
มันจะบินในเอื้อยบินเป็นนัวเนาะ ลูกค้านี่ก็ตั้งเบ้าเป็น ถ้าใส่เป็นนัวหลายก็ว่าบินนั่นบินนี่ถ้าใส่น้อยก็ว่าขี้ที่ ลูกค้านี่ปากเป็นอย่างเนี้ย แล้วบางร้านกินมันเบิดบ่ได้จะมืออะ
เจ้ามานี่ก่อน
เรียกเลย
ข่อยมีลิปมาให้เจ้า
ใส่
เนี่ยสีผม
ใส่เอื้อย
เจ้าก็เปลี่ยนเสียงไป
ใส่น้องนี่เอื้อยเป็นบ้า
เจ้าเอาสีใดเจ็ดสี
อันพอสีที่เป็นกระแดะเลยเอื้อย กระแดะกระแดะ
เบอร์
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
กระแดะเบอร์หนึ่ง
เพราะว่าน้องกระแดะ
เจ้าด้าข่อยก่อนข่อยจังสิให้เจ้า
เอื้อยเป็นสิบดาวลูกค้าโลโลเลเล
เออ
น้องกับสิบดาวกับสั้นมาได้น้องมาคุยกัน
เออ
ถ้ากินแบบว่าจะจำเบิ้งรถบริน่ะ
เออ
สั่งมาอะไรกินแบบว่าจะเรือ
ได้อีกได้อีก
บอกว่าอย่างนาเรือ เอ
เอาเอาเห็นแล้ว
๊
รถสิแปลงลากแล้วพุ่น
นี่โอ้
เบอร์หนึ่งสีแดง
ขอบใจ
นี่กระจก
เดี๋ยวเราไปทัก
เอ้ย
กระจกหลีด
เดี๋ยวมารอลุ้นนะ
อุ้ยคืองามแทบอะเธอนี่
ยัง อุ้ย
อุ้ยเห็นว่าเขากับเจ้าแห้งนี่
เอ อ
สีน่ะน้องมาพี่แล้วขอบใจหลายๆเด้อ
เออให้ลองซื่อๆเอามาขึ้น
เฮ็ดโลเลเด้อเฮ็ดโลเลเด้อ ระวังเด้อเด้อระวังขอบใจพี่ด้วยเด้อ
ขอบใจ ร้อยห้าสิบเก้า
มามาแล้วค่ะ ใครบอกให้พยานได้คะแนน
โคตรปั่น
มักไปค่ะปากแสบมาร้านนี้ปากแม่ค่ะจัดจานจะมาปากลูกค้ากันงามนะคะทุกคนจ้ามีทั้งเบิดเจ็ดสีนี่จ้าเนื้อบางเบากันน้ำถ้าแล้วบ่ตกรองบ่เป็นขุยจ้าเห็นบ่กินตำบักฮุงปากกันยังแสบปากกันยังงามมีทั้งเบิดเจ็ดสีจ้าสวยทุกสี
เอ้ย ใส่ใส่ เอา เป้งมาแล้ว
ร้านนี้คึกคืนแห้งค่ะร้านนี้คึกคืนแห้งยิ่งโดนน้ำสียิ่งสวยบอกเลยจ้าลิปฟินเวอร์พี่ดาวหนึ่งแท่งในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทตอนนี้มีโปรสุดคุ้มสองแท่งส่งฟรีโปรนี้เฉพาะในไทยนะคะผู้ใดอยากได้พิมพ์คำว่าสนใจแต่คอมเมนต์ได้เด้อคืนเงินแน่คืนเงินแน่
อ่า
ลูกค้ากินให้เบิร์ดเด้อ
อัดคือคิเล็กนอกดังดีอุบาท
กุ้งซาวพานตับปูม้าซาวห้าค่ะปลามักปูม้าหกสิบห้าอาไม่ลืม
ลืม
สิบห้าซาวพันบวกสามสิบ คุณพี่ตาอันนี้แม่ต่ำนั่งเดินทาง
เออ
สี่สิบห้าต้มแซ่บสามสิบ
ข้าวเหนียว
บ่ได้ไล่แถม
โอ้ย
บ้ามาแถมดอก
ก็อย่าแถมก็แถมแล้วก็จะของร้านนะ ปูม้าติดกระแถมสิ
เจ๊แซดเอาเมื่อเดี๋ยวปกตินี่
ได้ ปูม้านี่กระแถม
โอ้ยปูมากระแถม
แม่น
ว่า
แสนสี่สิบ
แสนหนึ่งได้บ่คอย
พี่ว่าขายเอาไปกับยกปากขายกำไรเด้อ
คอยติดไว้สี่หมื่น
บ่ให้ติดไปหลังบ้าน
เอาเอาผัวแรกไว้ได้บ่
บ่ได้
ไม่ได้
บ่เอาผู้ใด
มาเอาผู้ใด
ต้องร่วมมือร่วมใจผัวกับเมียต้องไปกินหลังบ้านเพราะว่าน้องมีบริการเสริมให้ลูกค้าต้องแบบดางพลอย
บอก
ให้ลูกค้าเป็นนางงามๆคมหินส่งออกต่างประเทศ
บอก
แม่มีบริการคมหินต่างหาก
บอกโอ้คอยคอยยังไงได้บ่
เจ้า
อวยพรวันเกิดใน เอฟ ซี ข่อยที่เกิดเดือนนี้แน่
ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของพี่เอื้อยเพลินที่เบิ่งอยู่ในปัจจุบันนี้
อ่า
ขออวยพรให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงในวันคล้ายวันเกิดนี้ รวยสำเร็จขอรวยตืมขอให้ถึกเลขถึกเลขถึกเลขแล้วถึกถึกถึกแบบถึกจนรำคาญถึกแบบถึกถึกเลยจริงๆอะแบบถึกแบบถึกแบบถึกอีนี่แบบเออาร์ถึกเออาร์ถึกเอาแบบนี้โลด
อุ๊ย บ่
เออร้านเจ้าร้านยังนี่
ถ้าจำไม่บอกเป็นนัวยืนหนึ่งด่าเขาจะไม่อยากเขาจะไม่ได้อยากให้คน
ได้ ด่าบัง
บอกกันจะมาตีคนมันมาลง
สบายดี
อ่าถ้าจำไม่บอกเป็น
ผู้ใดอยากเวียนหัวกับมา
ผู้ใดอยากนวดกับมาเด้อ
นัวยืนหนึ่ง
เออ
ขอบใจพี่อาร์ขอบใจพี่เอื้อย
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจ